สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะคุณขากับนะคะ EP ที่ 315 แล้วค่ะ ใน EP นี้นะคะ พี่บีนำเสิร์ฟงานผ้าสปันเนปาลเป็นนะคะลายผ้า 3D นะคะ คุณขาเรามาดูเนื้อผ้ากันนะว่าสวยแค่ไหนนะคะ พี่บีชื่นชอบมากเลยงานผ้าตัวนี้ อันดับแรกเลยนะคะ ใส่เย็นค่ะ ใส่สบายนะคะ ใส่ชิลมาก เป็น free size เลยนะคะ อกตัวนี้ได้ 52 คนใส่อกเพียงแค่นะคะ 40 นะคะ คุณขากำลังใส่งานรุ่นนี้อยู่ค่ะ ใส่นะคะเก๋ๆชิลๆแบบนี้เลย สีที่มีนะคะเป็นนะคะแบบนี้ค่ะ ตัวนี้พี่บีเรียกเป็นนะคะ สีแดงเห็นไหมคะ มันมีมิติในเนื้อผ้านะคะ สีเขียวค่ะ นี่มีเข้มมีอ่อนนะคะ ในลายผ้าเลยนะคะ คุณขาตามมาด้วยน้ำตาลจ้ะสวยมาก ชื่นชอบมากนะคะ ต่อด้วยนะคะ ตัวนี้พี่บีเรียกเป็นนะคะ น้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินนะคะ คุณเห็นความเหลือบของผ้าอยู่เนาะมีสีเข้มมีโทนเข้มโทนอ่อนอยู่ในลายผ้า และตัวที่ใส่อยู่ค่ะคุณเก๋มากชื่นชอบมากค่ะ สีดำเห็นไหมคะ จะมีน้ำตาลนะคะ มีนะคะออกทองนะคะ ออกสีดำเก๋ๆเลยค่ะคุณขาถ้าใครชื่นชอบนะคะคอลเลกชันตัวนี้ลายผ้ารุ่นนี้ แจ้งน้องแอดมินว่า EP ที่ 315 ตามนี้นะคะ อกอยู่ที่ 50 อกอยู่ที่ 52 ความยาวอยู่ที่นะคะ 27 ค่ะ พี่บีใส่นะคะ งานรุ่นนี้อยู่นะคะ เก๋ๆสวยๆแบบนี้เลย ถ้าใครสนใจนะคะ ทักลิงก์ LINE แอดนะคะ เบอร์โทรใต้ล่างนี้ได้นะคะ แต่แจ้งว่าย้ำนะคะ 315 EP ค่ะ EP 315 นะคะ พอบอกแล้วคุณระบุสีได้เลยว่าอยากได้สีอะไร น้องจะได้นะคะ เก็บสินค้าให้คุณลูกค้าตามต้องการ ย้ำๆนะคะ รุ่นนี้มีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับคอลเลกชันตัวนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ รีบจับจองมาได้เลยกับงานผ้าสวยๆนะคะ คุณขาสำหรับ EP นี้พี่บีต้องกราบขอบคุณนะคะ ผู้อุปการะคุณทุกท่านที่ติดตามกันมานะคะ ตอนนี้น่าจะนะคะหมื่นกว่า sub แล้วค่ะ เรามาหากันนะคะ 20,000 sub ค่ะคุณใครนะคะที่ชื่นชอบหรือนะคะ เข้ามาดูไลฟ์แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่บีนะคะ เพื่อจะได้นะคะเจอกับดีไซน์แฟชั่นสวยๆ ราคาโดนๆแบบนี้ค่ะ เจอกันใน EP ต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้ไปก่อนค่ะ